สวัสดีครับ ตัวอย่างถัดมาสำหรับงานทำเครื่อง mill turn นะครับ ถ้าเรามีงานลักษณะนี้เราต้องการเจาะ รู 2 รูนี้นะครับ แล้วก็อีก 2 รูด้านล่างนะครับ ถ้ามุมมองในส่วนของตัวงานกลึงนะครับ เราจะใช้ tool milling เจาะลงมาฝั่งทางแนวแกน x ตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เรา milling มาทางแนวแกน z นะครับ ลองดูเป็นงานนี้นะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชัน mill turn ของตัว SolidCAM นะครับ ผู้ใช้งานต้องมากำหนด Coordinate System นะครับ Open ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ Add ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ select face นะครับ อันนี้เป็น เมนูที่ง่ายที่สุดนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมใช้ในส่วนของตัว select face ตัวนี้ นะครับ ซอฟต์แวร์จะ generate coordinate system ขึ้นมาเพิ่มให้นะครับใน position ที่2นะครับ ผมกดโอเค นะครับ ก็จะได้ 1 กับ 2 ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้งานยังไงนะครับ ก็สมมติเราต้องการเจาะรูตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ตัวฟังก์ชัน 2.5D milling เลือก drilling นะครับ จากนั้นก่อนที่เราจะ select geometry นะครับ ให้เรา select coordinate system ก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ตัวที่ 2 แล้วก็กด new นะครับ ผมก็ select นะครับ geometry ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น 2 ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เอามาใช้งาน นะครับ จากนั้นในส่วนของตัว tool นะครับ ผมก็ select tool นะครับ ในส่วนของตัว tool milling นะครับ เราจะต้องเช็ค mounting นะครับ ให้อยู่ทางฝั่งนะครับ อย่างเช่น ผมไม่มี tool mounting ที่อยู่ใน station ที่ถูกต้อง นะครับ อย่างเช่นผมเช็คตัวนี้นะครับ mounting เท่าไหร่อ๋อ โอเค ก็คือเป็น mounting ที่มี station นะครับ ทางแนวแกน x นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น tool เบอร์1นะครับ ผมก็ select มาใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของตัว level นะ ผมเช็ค drill depth นิดนึงว่าเจาะลึกเท่าไหร่นะครับ drill depth ก็ ลงมานะครับ ผมลองกำหนดนี้สัก 8 มิลแล้วกันนะครับ full diameter นะครับ ใช้ cycle 71 นะครับ ผมลอง save calculate ดูทิศทางของการเจาะก่อน แล้วก็งานเจาะลงมา โอเค ถ้ายังเจาะลึกไม่พอนะครับ ก็ไปที่กำหนดความลึก นะครับ สัก 12 แล้วกันนะครับ โอเค ก็ได้งานเจาะละนะครับ ในส่วนของตัว เจาะอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ฟังก์ชันนะครับ transform นะครับ four axis นะครับ จากนั้นก็ include origin นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คำนวณได้เลยครับ ก็ 180 นะครับ 1 รอบก็ insert เข้าไปนะครับ กดโอเค นะครับผม calculate ดู tool path นะครับ ดู tool path นิดนึง โอเค ก็มี tool path movement นะครับ รอบแกนนะครับ จากนั้นในส่วนของตัว Machine Simulation ผมลองเช็คที่ Machine Simulation ดูนะครับ โอเคนะครับ ระยะเท่านี้นะครับ ผมลองเพไปก่อน โอเค โอเค แล้วก็เจาะผ่านนะครับ